สวัสดีค่ะ แบนี้วันที่31กรกฎาคม2568เป็นวันที่92ที่พเจ้านางชาวพม่าเขาถวายเซนสวดสัตยายพระสุทธพระบุรีทั้งหมดต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาลาเจียเยาบูชาเดชุบาร์จั่ทั้งหลายขอจิตของเจ้าจะตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่ออัคระพยัญชนะโดยบทสวดสยานตุเนื้อด้วยเทินบทกราบพระรัตนตรัยทั้งสมานธรรมดกพระวพุทธังพระพันตังพิวาเทมีสวัสดิโตพุทตาตมุนธรรมังนามัสสามีถวัติปันโนพระโตเศร้าเขาสร้างโคสร้างคังเหนือมามี บทประชาราพิริพินาตทั้งสมาสมโทสุจติรักพนธุุโตคณีหิทธรามานาวทานีปาระมิหิจติสติวังทิวังทั้งทางธรรมังสักคังสาระนังข้าโตปุเชมิรัตนาตะนั้แต่ยังธรรมังจารามิสุทินาปะโสดชุมนุมเทวดาสมัตตาเจะิโสตตาันชนุตเทวาสารธรรังมิลราสานธุนโตทังวทางตะเคียนมีจโรปีสิริสคราละเจตตตตะเคเมเนเทปเทศจะามีโนรุณาคานเคหาตุมหิเคเตมพมาจารชเล ยักขาดคาถาปิคติสตาทันเกยยมรว่าจะรังเถาอจาเทามีสรนัตนั้าษนะกโรยยมทันตานัาษาน้กโวยย้ทันตานัาษานกโรยยมทันตาปวดศูนยาปุ๋ธผ้าาคณะกรรมการบะพอตัวละตัวสมบัติบุเดะพ่อตัวละตัวสมบัติบุญเดชะพตัละตัวสมบับุทชาปวดศูไตสารนักมนัปาฐะพุททางสารนักช้ามีทางมังสารนักชามีทางสารนักชามีเยียพุททางสารนักชามีเยียบีทามังสารนักช้ามีเยียทางสานักชม ต่เดียีพุทธางสารนังกชบียผีทำางสารนังกะชเดียปีสักทาสารนังกะชมีบทสวดสจักริยาคาถานาถิมีสารนังยังพุทโธมีสารนังวังเตัชนัสมเชนัตสมโหตุธสัมทานถิมีสานังยังธรรมโมมีสานังวังเตันัตสัเชนัตมโหตุสัมทานาถิมีสารนังยังสังโฆมีสานังวังตตนัตเชนตม่โหตุสัมทาบทสวดตีัตนะปนามคาถา พุทธังนัมีรัตนาภตตะตลีรัตตังธรรมังนัมรัตนาภตตะวิสุทธิสานังทั้งคังนัมีรัตนนาภตตะสีรัตถิิเอตังนัมีแต่รัตนังทัตตาทัตตาโยหังสัมมาสัมพุลตาิตตาวัตถุวิเศษสัมพุตังโยยานยุตตาโคนาโยข้าวะสภาวัตตาุอัตุวิตายมหิตเทวยะธาติทันเเอกังวินาต่ทิตเเลสัมมาสัมพเวนะโลเกกาธาจิจจเจเจาปะตุภุตังคำพีระยาวิเยาอิทตธาสทัวิโยหิปนิตาเนห โรกรมีเฮกิเฮจิกระทันจุปัลพันิยางเคสันจิตถุถุวิที่ตังคุณธนากายะตายายนามิหฮยีวาชนะตายายตุวิโตตามปตนมุปัสสถานนาสิศุทธาภาษาสถานทางปุญญาติการณ์นะมหสมุตตะ มาปุณณภูมังทุกขะปมบุจฌานทุกขะานนานังขตานาพุชาลหยทุปัลมะนูปุชาเนยยางนิพันนัสสตกิริยาอุปัตติสต์ยัทังธรรมากิเลสธรมละโสทานาสศรษิยาจาตะดุหิอัตากุสะเลวุปัสเสวนียังปานิหิจปรพีฐานนาังขมานียเมวาตัสมาหิตังเตระนาหนังฐานนาังขตามหาลัติงทิวันชนะนิโสณมัสัมมานาปุชามาจารสทังตปะทนาเจตาตานุปาลีจิยาตาลตาจปุญญานาตานุสุกัตนาสุขีเพื่อเวเบตเจชนะต โยเจถ้าธรรมวินัยยำหี่ปามานนคุโตโลกุตต่อราภิสมิยนิโตสุพจน์ชังตะโตปันทิจารยะจายยะยะยังปีหุนตุววัฏฏายะปริจิตโตตุปะสาทากาโลนมกกาลสิกษที่คาถาโยจักมาโมหัมมัดลาพะคะโททศมาโนคุโตโสกโตโมโตมาลาสปาสาวินิโมจะยันโตไปเปีสิแคมันชนะตังวิ่เยยังพุทธังเวลาตัางสิจารณามีโลกัสสะตรานทจาวินายะกัญจัต กันแต่กันจัดตันเตสาเตียสิทธิุตัวตันตลยาจะวินาสมิตรทั้งหมดทโชโยวิยะตัศาสตร์สตรเสสีกัสสวิตุที่มาครังนี้ยนนกโกธรรมธาาลิตาเตาโตติกะโลสเจนนมังตระเสารามีมหาปาทาลังปาทาตาาหังเตเตสาเตียสิทธิุนตัตพันตลยาจะวินาสมิต ตธรมาเสนาทุกขตานุโคโยโลกัสสปุปปาปปากิเลสาเตาทังตัต่ยังทนิโยชโกจัสวะคาตธรรมังวิจารกัโติทัคำวาาตังสีสารามีพุทธานุพุทธังสมาตินาติิตันเตตาเตเทสิทขุนตุมาดารยจัวินาสเมโตบวสวนธโมการอักคา นโมรหัสโตรุามิสินนโมปมธรรมาสัดตเวะเนแถวนนโมมหามหาสงาปีวิสุทธาทีลาทิิโนนโมมตยาธาตายาลัทธาสตรตตัาตายศสตทางนโมนโมอมกจติตตัสสวัตถุทายาสปินโมกาลปะภาเวนะวิันโตูปถะวนโมกาลทุภาเวนะสวัติหัตูสัมพนโมการัทติเชนทวิทิมเหวว่มีเตชวะบทสวดมหาสมัยสูนเอวมีตัวตังหกาสมัยังพระกอไธเกุวิหารติกะิรุตตมิหาวนา มหาวันี้มหาตาภูฆเทนะตมตารวเตหิพิขุตสเตหิตเพให้วาหันเตหิตเตหิจรกโทตหิเทตายีนาตันิปิตาหุติพระคนทางทันสันิยาภิขุดาังจาตโคจัตัวนางตวาตกายะกานังเทวนังเอตตโคเสียังโคพระกอสเคสุทาตติกะเินุุมิมหาวนามหาวันนี้มหาตาภิฆุตสเทนสัตมาจาวิเหิพิขุตสเตหิตจเพให้วาหันเตหิสเหิจเรกโทต จาโลกธาตหดเทวตาเเยนาติปเทตสุติพธวันตังสัตสัญยาพิคุณังกัญชาญาณุนาพิญปีาพัชวารีนุปัตกกเมียมาปักวิเวาภะควตัวธิกิปเจติกาธาติเทยยปเจตโคตาเทวตาเทียตปินามะพระลวาภริโสสมัญเชตวะภาหังภาษารียภาษาตวะภาหังสมเชยยเอวามวาวเทสุเทวสุตาลิตาพระวัตปุระโตปุลังโสโคตาเทวตาพ้วัตวิวัเตวากมตังทั้งสวกมตังตาโคกเทวตาพระวัตุธนิกิมังหะรภา มหาสม,มาโยโยปวันาตะวิเทวกายาสมัคตาขัตมาให้มังสมอีมังธรรมะสมัยยาท้ายคติวาราลาทิตัคติอโคลปภาลาเทวตาพระตวตติกมังทั้งาปาสีตาตาพิโกจะมาทาันโสุจิตังอัตโนชุกัมกันโสสาเทวะในตอนนี้คะในวันเทวยาในคันติมณิตาติอโคลปเทวตาพะวตติกมังทั้งาาีตาจะมาท่าลันจิตังอัตโนชัมัคาเทวะตน้่ะใวทวายาคันติตาติโคลาลาเทวตาพระต อิพังค่ะทังอภัสสิยกิจิพุทธังสันนังคตาเซนนเตคามิสตาเตอปามะอปายะภูมิปหายะามานุสังเทหังเทวการังเทวกายาปารุปป็ิปุเรตติติอัคคะวพกัคขัวมาเตติพุทธินะภิเวทธสตุโะกาเทวโตโลธาตุสุเทวตาสันนิปเทตาวันติพุทธะท้าคตังทัศนัยยะพิกลสังขัญชาเยปิเตพิคือเวเฮตุงันติสามะทานังหังโตสัมมาสัมพุทธตเตสัมปิวัฏตาเนยเอตัปนัมายวาเทวตาสันนิปเทตาเฮตุงเตยทัพีไมหังเอตระหิ ยปิเต้พิคเวเพิสันเตนะขาต่งมทานังนะตัวสมานสมทาเตสัมปิวันตานังเอตัปัลมายาวาเทวตาสันติปิตตาพิสันเตสยาทบีไม้หังเอตัลหิอจิคิสามีพิคเวเทควานานังนามานิกิตายสามีพิคเวเทควานางนามานิติทธิสามีพิคเวเทควานางนามานิตังโทนาดาทังทกางพระนาติกาโลธาปิติสามีติเอวามิติโคเตพิคุพัตตบจะโสสงเพรฆไวจะโทษจะ ตโลกะมนุกษามียธาพมาตธาัิตาเสิตาคีริ้าราลาหิสตาตมาหิตาโูสุสิหาวรลสนานมาหังสาพิสัมุนโอทาตัมนาตาสุทาวิปัสนาเวนาเวลาพิญโยปจัสเตมยตวาวะเนก็เปลวาเทเวตตัวมัตยเยธาทาสวเกสเนรเตเทวกายาพิจาตาเวิชานาถพิโก เจจตาปามกระงสุดวาุทธศาสนาเจตาป่าสดหยนานังมรตานาทันเปเกตัตมัทคุอสหัสตังอัตตาสตาลิงสัตตังเอกาตาานังมรานปัตโตเปเกตัตมัุเตราสภาวะตาหุง จจสัพพงิญญาญาวาขีตวนาจกมาตโตมาตยธตวเกสัสเนเตมระเควขายาพิกตาเดวิชาาถาพิโกยวังกิตายสามิกิราหีอนุปปคโซจะดัสหัสายโยคะโัมาตเปรวาทวัยที่ตเนตนนตยสัตินนมันทนาพิกรมินังตริว่านางจะสาหัสายหิมาตายโยคะน่านตวณนยทิวมตัเจนัตน้โตเจสัตินนมันทนาพิกมินังติวานาง ต,ตาตาขีลาติสาตายยาคณนันตวณีนอิทิปโตตุเตมันโตน่โตเจสัจยนทวทัพนาพิฆมุงนางตบิติงว่านางอิเจเตโตราสหัสสายยาคณนันตวณีนยอิทิปโตตุเตมนโตน่โตเจสัจยทนวันาพิมุงนางตบติงว่านาเวตาเวตาปัจจสตายาคณนัวณีน่อิทิปโตตุเตมนโตนโตเจสัจนวันาพิมุงนางตบติงว่านางกรมิโลราชไคโยเวปุระตาทิเวสนางพิโยนาง จตัดสัสงยาคานังไบยุทุปาสติกุมพิโรราชคุคโกตปาคสมิตินนางปุริมจัติสังทชาตตโตโตตปาสติคันทภานางติมสิหราชยัสสุตาปิตาสาวพระโนมาเอหน้ามนามาพราอิทิมโตโตติมโตโตตุยสสุทมวรมนาภิกขุมนาสมิติิวนาง ทัาขีนมนจัดททั้งราชาวิรุณหโฮตปัสาสติคุมพันธนังทิพติมหาราชเศ้าเสดปิดาสาพระวนมนามาภพลาอิททิวโตทวดเตมโตดโตเจาสัจจโนมั้มนามิคขุังจุจึงวนังประชิมาจัตทั้งราชาวิรุปกโคปัสาสติคณะคาังทิพติมหาราชาเสด็จทริับปิตดาสาพระวนท้มนามาภพลาอินทิพยโตทุตเตมโตทวโตเจ้สัจเจโนทั้งมนาภิกมุ่งนังจำจึงว่านังอุตาราจทีตทั้งราชาวิรุฬหตา ปุตตาปีตัสสาพระโวนนัมนาามหาพลายที่ปต <N> ัวช่ตวัโตทโตเจาสด็จทงบุญทานาพิกมุน่งสืจิงว่านางกุริมาทิสานทัโตทอท่กขินในน้ำพี่นุโกป็ชีวน้ำลูกะโควิกูเพโลอุตรังที่นั้ตาโลเตมหราชาสมันตา จตโลิสันทรรมนมนาทั้งสุวีก็เป็นนวัตถเวเตสัมภัยวินทธาธาคูอจานิกาธามะยาคูเตนถุวเตนทุวิภูเฉวิภูโตสหาจันทร์นกัมัะโนูกรโนคันฑูที่คันฑูจะปันโทปะปัญโยจะเทวะสุตโตจะมัตติิตัสเศโนจะคันธนัโลลาชาเจนสัพพะอาคูปัญจสิโคเจวติมพลุสียะวะจะทัสเติจันเยจะลาชาโนคันทภาสหาลุชุภีโวธตรมนาพิกคุมุ่งนังสมจริงวานาอั นคปาคสรมิติว่านางเยนะัคราเชษาสาหารันติทิพาทิชาปะคิวท้าจักคุยหาจสตเตว่น้าวัจปตาจิตาสุปันนายติเตศนามังพญะถานราชมาสิสุปนนโนเคปังมาคิิพุทโธสานาหะสานาหิวะจาหิวปะว่าไยะตานาคสุปันาสารณวะการสุพุทธังจิตาวทิราเทนาสัมมุท สมธทางอสุราสิตาพัตโรวาสสเติที่บรรโตยศสินกรทยาภพิสมาอุตราธนาวิกาสาวิปจิติสุจิติเจ้าพระลาโทนมุจีสหัสตันจาริปุตานางังตักพวโรจประการสันาิหินวาพิลิสันนังระหุท่าพปาขมุงสัพยโยธานิพนันธเตพุทธงสัิติานางัง อาโปจะเทวปวีจะติโชยโยัททะขมุนวโราวโรนาเทวโสโมจัตเจศัสสะสะหาเมตตาขมนนาไกกาคุณเทวยะสัตยโนเทจเตเทสัทายาสเพนนาทนิโนอินทิปโตตุต <ka> ิมโตตนโตยัสัตโนทัมนาิฆมุนนางสุปิวานังเวณูจัตเทวสาลีจัตมาจุตเวใช่ไักสุปิสัตถิวาจังขมลักิตสสิสัติวาตุยะมลักิตาขัตานิลกิตวาอคุมันทวราหกาพุตนาวัตโว เซนโทปตะโปปาคาปุลิทเทโทเตอซิเตสธารากยาสเปนาัตจวันทิโนอินทิปันโตเจเุปันโตโตโตเจสัสเซนโทมันทัพนาพิกมุนนังต่ปิจิวดังอธาคูหัสพูเทวาชลาบมากิสิคาลิวาลิกาจารชาจุมาจจอมาปุพันธิพันธิโนวันลุณาสาสมาจาตจุดาจารเนชกาตุเละ ตุยาลุจิลาครวอัคราวนิโนทัศนเทสศธาขยาสเพนนาโตนิโนอินทิเป็นโตตุตมนโตนตโตเยสัจจิโนภะธรรมนาพิฆมุขนางสุพิณิกนางสมานามะหาสมานามโนสามู้สทธรมากิธามปุกาคูคุอาครูมโนปุติกาท้าครูโสโยเทวะเยจารโลหิตาวัสนปะลขามะะปะลขาอทอาคูเทวะยะสัจิโนทัศเทตเทศธาขยาสเพนนาตโตนิโนอินทิเป็นโตตุติเปนโตนตโตเยสัโนมะธนาพิฆมุนางสุพินาง สุภากลุหาอนนาคูวคาสาสหะตทาตระไคราปะมคคาอคูเทววิจขณาถาปัตหาลัคชามิจการเจยยเสติโนจะได้อย่างอาคาปัญโนโยติระพิวสติเทเสเดทสภทาขยาสเพนนนาโตนิโนอิทิมโตุดิเตมโตนโตโตเจสัจโนมัทนาพิกรมุนัติมิวนังเคพิยาสุตายยมากตะกาเจยยเสติโนนำิจจการวัเนาชดิเดชตินามาจัสวิมาติโนอคูอัทาคูปะนนิมิตาเทเสเดทสทาขยาสเพนนนะโตนิโนอินทิมโตชดิเตมโตนัต พิโมนังตเทเทเทวันติกายาตพนณนตโนนิโนนาวันวิเยนะคันทงเยจันเยชาติสาธาปะพุทธตาจิชาติมคคีลาโอคาเตนะวนาตวังตะเคีโมคาตตะลังนะคัน จันทังวาติตาติตังตุพมาภะรัพโตจะโพตายที่มาโตสหะจะนังงุมาโลติโสจะทุบปะคัติวิติงว่นังจะหัตถะพระโลกนังมหาพะมาพิติจะติอุปปะปโนชุติมาโตพิสมานคโยยะสัตติโตะเกษตรตถจาราคูปัจิกกว่าสาวติโนเตนะจามัชโตอาคาฮาริโตบริวาริโตเจะตัมเพยพิเอจะทมเพยพิเกเตติเตเวแต่พะเมเกมาลัคนาพิกามิ ปักกากาคณาสาปที่ยังเอถา,า,า,ถา,อถาคณะานพันธฐาลระเกะน้พันธะพุทโธจามตาปริวาเรราอาวุธเจตถาคตินังอิติแตถามาสเนาสนอกันหาเสนาเปนสยิปันปนินาจระมาหจ,จรารสตรัง สลังกตะวานอาเภรวังยะทับอุสโกมีโคสถานะเจตโตสิวิจโกตธาโทปจุทาวัติทังโกโทอัสยังวาเซยจ่าสะพังกับพิเนยาวกขตวันนางจกมาตโตมาติยะตถาสัพเเกสัตะเนนาเตมาลเสนาพิจตติวิชนาธรรพิโกเตจาสปามัสปุกุมัสลุมตุตะวะพุทธศาสนาวิตาราคีหิปการมุงในสังลมปีชยุงสภีวิชิตาสกามาพยาติจายสัตตินโนวันติตาหบุเตหิสักาเตชะเนโสตตาเต บทสวดมังคลสุดตังเสวนาจพารานังปฏิานาจเสวนาจูชาจปูเชนีานังอิตามขละมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจปุพเพชตาดปุญญาตาอิาันตาสัมมาปฏิทิจายตามขละมุตธมังผลัจจเตปัะจาวเโยจสุขิตโจอุพาตตาจายวจายจามขระมุตธมังมามาตาปิตุปทานังปุถาราสัสสัโฆนาโคนาจกรรมตายามขละพุตธมังกานาจามะมาจริยาจะยาตากันาจังโคนะ ด้านพระชาตินิกานิอตรมุตตมังอัลติวัลติปปามัชปานาจัสัญญวตอปมาโทจะธมิโสเทธรรมขลมุตตมังคารวจะนิวโตจัสตุธิจัตตันยุตากัเนธรรมะสนางอตามขลมุตตมังขันติจัสวาจัสตาธรรมะนานาจัตทันังกัรเนนธรรมะสักชายเอตามขลมุตตมัง ตโพจะพัมมาจะเรียนจะริยสัจจานะธาตังนิพพานนัสสสีกิริยาใจธรรมขันธพุทธมังพุทธศาสนาโลกธรรมิเหจิตังยัญสานกรรมปติอโสกังวละชังเขมังในไอตําขันธมุทธมังเอตตาติสานิขตตาวานาสัพพะธาะปัตติจาสัพพถาสุติขัสติตาเตสามังขลาพุทธะมัติบทส่วนโลกธาตุผลิต ยังกิจวิทิต่างทวาหุวานเทวายแลตรนางปณตังนโนสมังอธิฐานาข้าแตนะจำปิพุทธเถรัตนางปณิตาเตนะเจนนโตัเถหตัยาวัคังามะตัวปณิตาเนธเจายบุณีตะไหิโตนะเตนาธรรมนะธรมนิกิจจิจปีธรรมเมรตนางปณิตาเตนะเจนนโตเถหนตอย่างมะเทาเสถน้นะอยู่จริงมานที่บานตะ้วกัน นันตาิกันที่มาหุมณเท่นนเตนะสมทสิทธิปีทางเมรัจนังมรางเตนัจนะตวัตหนโตเยปุคราธาสตังคสัถาจตาลียตานิยคันิหุนติเตทักเหนือควาสาสาวกาเตสุทินานีมหาพราณีธรมปีสังเคลจนังมรีงเตนัจนาตวะติเถรหนโต เยสุปุตามนัสาทหนาในการมโนโคตมาสัตว์ทให้เตมติปมาตามะตังวหาลารทานตึมตึมปชามนาทปีสัเคระตามณีตังเตนะชนะโสเทโตขีนางพรานางนวังนาถิสภาัพวะไตาเกพอสมิเตขีและขีละเตขีนพีชาลุนหีชันธาทิติทิลายทายปิโพทำปีสังเครลตามนีตังเตนะชเจนะโสเทโตปสวดทำบทรศสสวัส อาตาหีเชตังตโยยะเจยังอิตลาประชาตตาธันตตาปัสตาทิจังตัญญาตจาริโนเทวะนิโคนะคะนพโหนะมาโลสหะพมุนาทิตังปัจจิตังกะริยะกะยิราตทาลุกัสสาชนโนปัสวดเกสะปุทธสูนภาสิตาพิทังเทนะพอตาชันตตาปัสตาลหัตาสัมมาสมเทนะเอตาตุพิมานุสเวนะมาปะระมะปาราหิมาติขีลายใมาปิตาสั้นพทานเนะมาตะกาเหตุมานัยะข้าเห็นะมาอาการละปะลิวิตาเกนะมาทิจินิชาทิคันติยามาพามผารูปาตาใิมาธรรมโนโนเขลุยจะทาตุเม เฮอยตนาวชเนยไมธรมาคุตลมีธรรมาสาวชัยมธมายู้าไใจมธรมาสมันตาธรรมานีนาใจยาตุคายธรวตตอัาตุมเฮปัจาเฮียาถายาธาตุเฮอัตนาวาชเนยไถมีธรมาคุตลมีธรรมานาชัยมธมายูปัสทายมธรมาสมันตาธรรมานีนาใจยาตุกายาธรรมเตอัาตุมเฮอุปสัมปชวิหารยาถาเส บทสวดอุปาณิยสูตรอุปาณิยติชีวิตธรรมะปาไมยุชลุปาณิทัตนิดัสันทัสสันติจานายังตังพยังมะระเนไปขามโนบุญญาณิ่กริยาณกัลยาลาถัดตัขาวาหารอุปปาณิยติชีวิตธรรมะปาไมยุชลุปาณิทัตสันทัสสันติจานายังตังพยังมะระเนไปขามโนรักรังิทั้งประชาเหตสติเปโคโยทักายนาสัญญโมวาจายาอุทาเจตสาตันสตถาปิตตาตุขาโยคุณติยังเชว่มโนปกะโลติบุญญาธมโอหเมหเวรักติธรรมะจาริงธรรมโอสติโนตุขามา กัญชติธรรมะจารีตะเพนะขารานิจติยธรรมญาญาปัสสติอัถานิพิเตตุเคสสมะคุยสุทธิยาตะเพนะขารานิจขารานิจติยธรรมญาญาปัสสติอัถานิพิเตตุเคสสมะคุยสุทธิยาตะเพธธรรมานตติยธรรมญาญาปัสสติอัถานิพิเตตุเคสสมะคุยสุทธิยาบอส์ดอปันนักชาดกอปันนักฐานะเมเกทุติยังอโหตากิกไกตานิญาญาเมธาวีตังคเนยยปันนักังพหุเวสัมะนังยาติปภาตานิวนานิจรา จะอลามะลุขเจตยานิมนุษย์พญตาชิตตาในตังโคนสารานังเขมังในตังสารามุตตมังในตังสารามาคึ้มาลูกขาบุญมุจติโยจ้าพุทธจาดธรรมจาดทั้งกันจาดทั้งนั้นก็โตจตา里เอริยานิจตจานิธรรมปัญญายาปสิทุกขังทุกขันสมุทปทังทุกขตาจาติกมังเิยันจ่าทั้งกี่การทุกขรปะจะมักขาไม่นังเอตังโคนสารานังเขมังเอตังสารามุตตมังเอตังสารามาคึ้มาลูกขาบุญมุจติโปรดสดพระเทกรละตะคาถา อัตตงนานวเขม่อยาลิคแค่นะขาตางบุคคลบุนคลคำนึงถึงสิ่งที่ลงแล้วบุคคลบกวังสิ่งนี้ยังไม่มาถึงยะธาตีตามเฮนตางปัญจานะข้าตางถึงใน้ลกไปแล้วเถนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วถึงที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนะนจะโยธรรมังตถาตาท้าปัตติยทั้งเฮรังทั้งขปังทั้งมิทาพโนพะลุหะเยกับุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่คนแา่ไม่คนใค่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเทเรนธรรมนั้นหนึ่งเงินเข้า นาหิโดสังฆาราเตนามันเนนามัจนาพวกขบัต he, ิพ <The> ี่ขบัติเจ้าพวกมีสัน่ห์อย่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวันฮาลิมาตาเปิงฮุนตะมัจจานติตังตังเวพระเทกัสโตติสันโตจิคาเตมุนีเต้ร้ามุนีผู้สงบเจ้าเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกีิดข้านนักลางวันละการคืนทั้แหลาว่าผู้มีราตหนึ่งจะเดินเลือกประการชนนี้และปวดวดพินหาประเจ้าเวขาทปาถา ชาลัทำโมหิชาลังนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลบพ้นความแก่ไปไม่ได้พญายาที่ทำโมหิพยาทีอ่นาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลบพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณลนะทำโมหิมรณลนางนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลบพ้นความตายไปไม่ได้จะเพหิเม่ไปเยหิปนาไปหินนาฬพรโวหินาพโวเราจะละเวทเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพัดภาคจากของรักของชนังใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมสกมหิกรรมมัยาโทกรรมยุนน้กรรมทุกรรมาปฏิสารณา เรามีกรรมมันของตนมีกรรมมันพวยผลมีกรรมมันได้เกิดมีกรรมมันพูดติตตามมีกรรมม,รม,ม,รมันทุ่งอาศัยยังกรรมังกริจามีมกัลยาณัางวาปะปะกังวาตาตทาภวิสามีเราทำกรรบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทเพาว่าเราต้องรับผลกรรมนั้นนะตื่ไปเอวังกัมเหยาเ,าเ,าเาพนท้าปจาวคิตะพังเราทั้งหลายคนพิดาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดเทวตาโยชนะคาถาทุกขัตาเจติทุกามญยปตาเจนีพยาสกปตาเจนีสการสเปปิบานนิโรเอตต่าจพีสัมภังยสัมภังเทเปทวันนบุตสัมสติเศรียาทานังท่าต่สัตายัตินางท่านตัวถนาพนามิสตาตขันตเทวตากตาจีพิพุทธาพระปตาปฏิการเจย่างพระาหัตตานาจเตเจนานะจมีสัพโสบสวดเทวตาติทานคถา ข่านธรรมยาปติธานาคธาโยปนาวเซยายเทวตาสติวิหารเยวันติทุเปขเลวอที่เลืแต่หิ้งทิหิงตานัมพทานินีนะวันตุปุชิตาทนทีิกัรเตถาวิหารเราบันเลเทราจากบ้านชาวกาจาพิโขัวสาราวิการธนปฏิปัสกาธรรมาจเทสานิคมาจติราสปนะพุตาสุปิาพันตุเตชลาผู้ชายเจปีจาท่าสัพวาตุสทาจาตาทบปปาติกานิยาที่กังมวัปเศจิจเตเเพปิทุกาษาขโรตทั้งขยัง ถ้าตัวจีลังจะตั้งธรรมโมทรระาราจะปุคลาตะโคโหตัวถมโคว่าถ้ายะจะหิตายะจมเหลละตัวจะธำมโมงั้าเพปีธรรมะจะริโนวัฒิงถ้าป่าบุเนยมาธรมเอรยะปวเวทิเตปะสุสภาพปฏิทานะคถาท่านธรมยาปฏิทานาคาธโยธรรมาเซยญระติทานนิตานยานานยานิตานิมเตสจักรพิโหตุสตานาตาปมานกาเยบิยาคราวตาจาไห้หังมาตาปิตาทิโยหิทามีจาปย์หาวาอันเยปัชชนดวิลิโนตตาติทิติโลกคติมิเตภูมาจติโยนิกา ปัจเจกกะจะดูกะลาสังสันตาผู้อาภูเญยาต่างเยปฏิทานเมนะโมทะตุเตสยังเยจิปังนะปัชนาติเทวะเตสังยุวทิยุงมะยาถินญานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาทะพิสตาสะทาหุตัวลาตุขาชีวินโอเขมอันปัจจานะปะโนตุเตยสัสสัสสัตตถุภาอาสัตย์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมันผู้มีส่วนในที่เจ้าได้ทำในวันนี้แหล่งพุททั้งหลายอื่นที่เจ้าได้ทำแล้วชนเราได้เป็นที่รักผู้มีผู้คนมีปานาเริ่มดาวของเจ้าต้นที่พระเจ้าได้เห็นหร นมีเป็การตั้งอยู่ในโลกกันในภูสากนในกมเสดีมีขันทละันหนละันสี่ท่องที่อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ได้ภพใหญ่สเราได้สราาให้สมวนบุญพระเจ้าแล้วกษัตริย์ั้น์นนาทานิงเถิดกษัตริย์รย่ไ้าบให้สมบนบุญพระเจ้านี้เกเทพทั้งหลายแจ้กษัตริย์ั้นกข้อหีคือมนาบุญทั้งหลายที่เจ้าให้แล้วกัต์ทั้งปวงดอย่างวิเวกอย่าป็นศุขเสมอเถิดนะจนถึงทางเเถิดของขบวกันดีกษัตริย์รัน ด้วยดุภาพสัญจาที่ฐานภาพเป็นความเพียรและต่อห้การบประชาประราตตาใด้วยการสัยาผลสมบพระสงฆ์พระปร,ะประิสปารฐานเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีเจ้านมีแก่ข้าพเจ้าขอพระเจ้าทักวไปทุกเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทว,วาเทิฏดาวทั้งหลายโปรดบูา,นาในการรวจสัจยมมามลธรรมล่านี้บูรา,นานแล้วปรดเนพรแก่ข้าพเจ้าทุบกบุคคลให้กิ่พิริพินานโดยพธีที่สำเร็จพระญาณสังวรวรวิหาตลอดจนพระุคนทั้งหลายสถึงท่านขึ้นที่ผ่านมาที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเป็นดุภาพเป็น บุญก like ุศลทุกเจ้าท <tr> like ั้งหลายเกิดจากการสมเจริญจิตพนนาของน้องถ่้ท้พประชารมชาสังประชากบนนี้จงสงสมผู้มีจิตสทานพสเจริญจิตพนาทุกท่านขาจะปลอดจากราชภัยทุกโภมเพตัการทกไกทุกใจทั้งส้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะตอบสั่งรัมนทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมทั้สารทั้วันวัสมบัติประจทำสำเร็จการพัฒนาการฐานทำเกิดปัญญาญาท่านเจริญด้วยสตตรวจพละพิ